สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะมาถึงบ้านเดือแล้วค่ะ เอฟ ซี
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นมาอยู่พูดนี่แม่ยางไปถ่ายเพิ่นเลย
ยายสมอนคือเก่งแท้ยายสมอน
ง่วงนอนกับจอดมานอนตลอด
มาตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
ไปส่งไปส่งเพิ่นขึ้นเครื่องบินแล้วยายกะ
โอ้
กลับมาตอนสองโมงกว่าเพิ่นขึ้นเครื่องแล้วยายก็มาเรื่อยๆจอดนอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอดที่ฮอดที่บ่ายสองโมงกว่า
เก่งเก่งเก่ง อืม
เก่งปะ
อ่ะเดี๋ยวแวะก่อน สวัสดีค่ะเออ
โอ้ เอ้ยเจอแล้ว
โอ้ โอ้
มาหอเหรียญกันค่ะ
โอ้มาห่อเหรียญ
โอ้ใส่แสดง
ไฮ
ไม่จะพับเหรียญเนาะ มาช่องหนูด้วยช่องหนูด้วย
สวัสดีพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องหนูด้วย
ค่ะ เดี๋ยวมาพับด้วย
ไหน
มาจะมาพับด้วยกัน
ทำยังไงทำยังไงฮะ
ได้ไหม มาไม่ออกมา ได้ค่ะ
เอาเหรียญสิบเด้อหนูน่ะ
เหรียญสิบเหรียญห้าเนาะพับเหรียญพับเหรียญ
หนูชอบเหรียญใหญ่ หนูชอบหนูชอบใหญ่เอาไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ รถ
โอ้เสื้อตัวนี้นี่โอ้ยถูกใจหลายเนาะลายสก๊อตนี่
นะ
มันอุ่นดีได้มันบางแต่มันอุ่น
ของดีได้นี่
อืมอยู่ทางนี้บ่เฮ้ย อ้าวพ่อใหญ่ซิดก็อยู่ทางนี้พอเห็นแล้วรถไอซิด
มีคนจีบแล้วเนาะ
รถพ่อใหญ่ซิดก็อยู่ทางนี้ได้ไอปาน
มาได้ไหนไหนวันนี้กลับไปหายายอด
นี่ไงดอกไม้น่ะ
ว่า เพิ่งมานี่ทีมทีมตามหลังบ่ทีมนี่
ที่กกอก
ตามหลังค่ะตามหลัง
เอาเอาเชิญเชิญอยู่ข้างในพอดีอยู่ข้างในพอดี โอ้ดีเลยดีเลย
สรศรี ตามมามาที่หลังมั้งคะสรศรี
เทนไปแน่นอนนะ
อ้าวผู้ใดกลางเต็นท์นี่บ่าวซิดบ่ สงสัยทีมงานเครื่องเสียง อู้เย็นจัง ต้นโพใหญ่ โอ้ยหนาวจังเลย
ได้คือเก้าขนาดอุ่นเนาะ
อาบได้นั่นแล้วมันน้ำอุ่น น้ำอุ่นไงสาปาน นี่ค่ะ หวัดดีเอ้า พ่อใหญ่สิทธิ์จะคือมาหอดแล้ว หวัดดีลุง
มาเด่นน้ำ
อ้าวคือว่าส่วนเมื่อวานบ่คือหอดพี่แล้วเจ้า
ดู
อันนั้นส้นไปบ้าง
เออนั่นแหละ
เชิดไปกับสามสิบเอ็ดผู้แล้ว
เออกับสามสิบสามเอ็ดคนนั้นเนาะ
ป่ามีอยู่บ่
อุ้ยสิกินหลายปานใด
ไปขายพร้อมได้เดี๋ยวนี้
ตลาด
ไปไปเบิ่งหยังเขาว่าของดีทั้งนี้
ของดีแล้วนี่ป่ะ
อืม
นี่ยังอะของดี
จักแล้วโอ้อันนี้บ่โอ
นี่เด้ เออเขาจะเปิดมือ้อื่น
ไว้รอดูพร้อมกันเนาะ
เราดูพร้อมกันพรุ่งนี้
มืออื่นมืออื่น เอฟ ซี ไปกราบนะบ่เพิ่นน่ะเออเพิ่นไปซ่องซ่องเบิ่งแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึน
<laughs>
โอ้ยถึงกับสั่นแล้วหนาว
แอบส่องแอบส่องโอ้ยสีสวยนั่นน่ะ
จะมา จะตนเอา จะมาจะตนเอา
เก้า
จะมาจะตน
เก้าเก้าเจ็ดบ่เหย น่าจะเก้านู่นล่ะ
นาค
เบิ่งวัน
นาคจักตน
เก้า หนึ่งสองสามเจ็ด
สองตน
สอง
กับปูซีโทกับยาปทุมมาเท่ามือ
ไม่
โอ้บ่ได้ถามเสียงเนาะเออบ่ได้
นาคเกี้ยว
อ๋อไม่ได้
ถาม
นาคเกี้ยวนาคเกี้ยวสองตน
ไม่ได้ถามเสียนอืม สองเนาะ
กระสองเสียนหรือว่า
เออแมน
ตอบผิดประเภท
เดี๋ยวเลาะก่อนเลาะก่อน อ่า หน่อไม้นอกฤดูออกอยู่บ่แม่เจ้ย ค่อยนึกว่าไอ้ เต็นท์แอดชิดได้นี่นะ โอ้โหต้นโพใหญ่นะคะ เอฟ ซี
น้ำโพอบให้ นี่น้ำโพตั้งให้เลยดิ
ใส่แล้วโอ้โห
ต้นไส้ไง ต้นไส้ ต้นให้ ต้นโพมะโอก
บ่ มีต้นโพอีกต้นไทรอีกต้นไฮอีกสามต้น
เฮ้ยต้นต้นไส้บอก ต้นไส้อบต้นโพ
โพไทรไฮบ่
ต้นไส้อบต้นโพ
ต้นหมักให้
เออต้นหมักให้ต้นไส้หั่นล่ะ
โอ้บักไฮ
ต้นโพมันแย่แต่ว่าหมักให้นกก็กิน
กินได้แล้วว่าต้นมะไฮนะลุงบ้านเฮา
ได้
บางให้มีแต่นกแล้วกิน
บ้าคนก็กินได้บ้านคอย
เออ
หมักให้กับหมักไส้
โอ้ยขอบอกกินเจ้า
เฮ้มาให้มันล่นลงแล้วมันเป็นขึ้นมาดื้อแต่มันหวานได้
ตำตะไคร้แล้วมาลองกินเบิ่งเด้อหน่วยดิบมันน่ะ
บ่บอกกินบอกกินเชีย
อ่าบักเดือตัวนั้น
บอบางให้ก็กิน
ไข่มะเขือนี่
บักให้ล่ะครับคือคือบักให้คือ
เดือแม่นอยู่บักเดือ
ไข่ก็กิน
บักเดือ
มันมันร่วงลงก็กินโดยสุกมันบ้านค่อยนะเก็บได้
แล้วมัน
บ้าน
เก็บกิน
หวานได้สิ
ผมบ่กินบ้านผม
กินหวานบ้านค่อย
เอามันกกอกให้ปลาให้ดงเขาจะกินว่า
หวานคือกันนั่นแหละ
กินบ้านค่อยกินอีหลีเก็บกินบางให้มันล่น
บ้านผมบ่กิน
เนี่ยให้ให้บ้านกกอก
ตำตะไคร้แล้วก็กินดิบเลยโอ้ยมันขยังเนี่ย
ให้บ้านกกอกให้ปลาให้ดงเขาจะเอาฟ้ากันกินว่า
ก็แม่นั่นแหละก็บ้านป้าบ้านดงเนาะ
เคยกินก็กินเนาะ
เออก็ก็เคยกินเนาะ
เอา
บ้าน
บ้านเจ้ากินอยู่หั่นน่ะเมื่อ
หลอด
กิน
กี้นี่
ไฟมันดัดได้ผมเห็นเขาดัดอยู่
บ้านก่อนกับบ้านได้ปลาด้วยกัน
เออ
หลอดแต่มันเป็นหลอดอ่อนนะครับหลอดโค้งๆมันดัดนิ่มกว่านี่บานสินิ่มอันนี้
อืม
โอ้มีหลายแบบนะหลอดไฟ
ดัดมานี่ กินกันอยู่สิบยี่สิบบาท
อืม เพิ่นเขาดัดอยู่ปั๊มนะให้เป็นดอกไม้นะ
โอ้
คนเหนือไม่มีหลอดตั้งหาก
ชื่ออะไรต้นเอาไปตั้งไว้โอ้โห
ไหน
เนี่ย
ซื้อเอา เพิ่นเลยเฮ็ดเอาเลยเพิ่นบ่ได้ซื้อเลยนะสั่งไว้
เออไม้ไผ่มีอยู่ เอาเฮ็ดแบบตัด
เออไปเอาไห้ค่อยลุงก็เอ็ดเลย
ไม้ไผ่อยู่สวน
ไห้ค่อยไปอึด
โอ้ย
ตัดโอ้ย
แต่นอมันก็ขุดบ่ทันละเจ้านั่น แม่นบ่ขุดนอขายอยู่คุมื้อ
อ๋อ
หดน้ำน้ำถึงอยู่บ่
ถึง
แห้งแล้วบ่ห้อยปุ้งน่ะ
บ่ทันแหง
โอ้ยหอยสีทานแห้งแล้วบ่
บ่แหง
เองแล้วแต่เหลือเป็นวังว่าง
เออ
เออ
หอยสีทานน่ะหดไว้อยู่แบบไปหอยซอยแล้วเพิ่นขนของซอยเพิ่นก็ได้นี่
ไปไปสั่น
มันที่ต้องเตรียมงานนำเพิ่นซอยเพิ่น
คนหยัง ว่าสิไปภาพไอ้เงินไปภาพอะไรนะเหรียญเขาโบยบุญกับขาวผุนละไป เออเดี๋ยวขากลับแล้วก็ซื้อไปลวกกินนะเฮ้ย
กำลังห่อกำลังห่อ อากาศเย็นแล้วมันห่อแล้วนี่
โอ้ยโอ้ย
ประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เก็บแล้วนี่
อ๋องามมากเลยนะนี่ อาทิตย์หนึ่งบ่
ลูกก็ฝาก
ป๊อดเป็นดงไม่รู้กี่ไร่ปีนี้ยิ่งกว้าง
มันมีมันจะมีสวนในต้องเก็บนะ
กระหล่ำนะ เอฟ ซี นึกว่านายช่างส่งหยัง ที่แท้ก็แปลงผักนี่เอง
เห็นหาวอนวอนไปนอนที่ปั๊มครับ จึงมาหกที่พวกมาหกที่
ถึงนี่แล้ว
ของใคร
ป๊อดอะไรนี่
ครูขอวางน้ำในบอลของใครนี่
อันนี้นะคะเอิ้นว่ายิงอึดบ่
วางน้ำในบอลนี่
ยิงอึดเนาะยิงทน
นุเอาของแม่มา
เห็นบอกว่านอนที่ปั๊มแล้วถึง
ปิดเลยเอามาสองคนแล้ว
บ้านเดือแล้วยายสมอน
ค่ะ ก็ตอนแรกยาที่เขาจะไปด้วยว่าจะไปนอนด้วย
โอ้
แต่ที่นี่ยายบอกว่าไม่ได้ไป
โถ โถโถ
มามัดแล้วมามัดอันนี้แล้ว
ยายเลยบอกว่าไม่ได้ไปไวไฟ
ฝากไว้
อืม
ใช้ได้เลยเด้อแม่
ทุกคนอยู่นี่แต่ห้ามสัญญาอะไรกับ
ใช้ได้แล้วบ่
ใช้ได้แล้วค่ะ
ยายสมอนเด้อ
เออ
แมน
ถ้าสัญญาแล้วแกจะไม่มีลืมเลย
กำลังใส่ไปเยอะนี่
แมนจะไม่ลืมเลย
แกว่าจะมาทำทรงผมช่วย
เออ
ไม่ได้ว่าอย่าง
ก็ก็แม่พูดสัญญาแล้วไม่ลืมทวง
สัญญาแล้วแกไม่เคยลืมได้สัญญาเป็นสัญญา
โอ้ยถ้าถ้าเรามาไม่ได้นะสัญญาก็
ไม่แกแกแกบอกแล้วว่าถ้าแม่มาไม่ได้ก็ไม่ก็คุยกันแล้วว่าแกคอมเมนต์มายายบอกว่ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มาไม่ได้แกจะตามไปแต่งตัวให้อยู่
สวัสดีค่ะอยู่กับสมอนชาแนลนะคะวันนี้ก็มาห่อเหรียญกันค่ะ
ตามไปแต่งตัวอยู่ที่ สหรัฐบ่ <laughs> นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ